มา โอ้โห โหดเด้อ โหดเด้อ 7,800 ดอกนี่ หมดแผงอ่ะพี่น้อง โอ้ยเหยียบหมื่น ให้มันหูว่าไผเป็นไผ โอ้โห อย่างโหด ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกมมาจองเวนะคะ เป็นเกมของค่าย PG Slot นะคะท่านผู้ชม ก็ใครสนใจจะลองก็มาลองดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกัน ได้หรือเสียงไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชม ก็ใครอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้หรืออยากจะเข้ากลุ่มวรรณธรรมก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลย สูตรได้ไปฟรี กลุ่มก็ได้เข้าฟรี ไม่เสียสักบาทท่านผู้ชมค่ะ ก็เห็นในกลุ่มเขาบอกว่ามีอัตราการแตกของเกมมาจองเวเนี่ย อยู่ที่ 99 ถือว่าสูง โอเค เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยนะ มาดูกันว่าจะรอดไหม มาดูกัน bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะคะ สูงสุดถึง 1,000 เราจะขอเล่น bet 30 หรือ 40 ดี40 ไปเลยแล้วกัน ระดับอย่างเรามันก็ต้องเล่น bet หนักๆหน่อยแล้ว แต่ทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามเล่นแบบนี้นะคะ ต้องแบบว่า กักตุนตังไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเพื่อนไม่มั่นใจ ก็เล่น bet ต่ำๆไปก่อนหูย 6,400 ได้นะ 660 อุ้ย เฮ้ยโหดโหดโหด เอาเรื่อง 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 เอาโหด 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 โอ้โห 7,600 คุ้ม โอ้โห เห็นไหม เล่นไม่ถึง1 นาทีก็ได้ตังค์กำไรขนาดนี้แล้วอะท่านผู้ชม มันต้องมาลอง ถือว่าโหดนะคะ โอ้โห ถือว่าโหด ถือว่าโหด เอาเรื่อง 7,600 อ่ะ 7,600 ถูกต้อง ตาก็ลาย มา bet 50 ไปต่อ scatter ไม่ต้องเข้าแล้วแบบนี้นะคะ ได้กำไรข้างนอกก็ยังดี เฮ้ย พูดยังไม่ขาดคำว่าไม่ต้องเข้ามันก็เข้าเฉยเลย ไป เข้าก็เข้าบ่ได้ว่า แตกหนักๆก็พอ 12 free game อ้าว ได้อยู่ อ้าว ได้อยู่ อ้าว ได้อยู่นะ โอ้แตกหนักอยู่นะ โอ้โห 2,300 มันก็โหดของเขาอยู่นะ ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้ท่านผู้ชม 2,300 บาท โหดเด้อ 20มา โอ้ย โหดเด้อ โหดเด้อ 7,800 ดอกนี่ หมดแผงอ่ะพี่น้อง โอ้ยเหยียบหมื่น ให้มันหูว่าไผเป็นไผ โอ้โห อย่างโหด ถือว่าแตกดีไม่น่าจะเกลือ จะเกลือได้ไงกำไรเป็นหมื่นแล้วเนี่ย 18,000 แล้วเนี่ย เกมมาจองเวถือว่าโหดในกลุ่มเขาบอกว่าแตกจริงอ่ะก็แตกจริงไง 99% โอ้โหยังโหด 8,240 โอ้โหยังไง โอ้โหยังไง โอ้ย210 บาท ไปต่อไม่รอแล้วนะ ยังไงโอ้โห โอ้โหยังไง โอ้โห190ที่เหลือเกลือเกลือทั้งนั้น เกลือเกลือทั้งนั้น มาดูเงินรางวัลรวมท่านผู้ชม 10,000 10,960 บาท โหดโหดลองเล่น800ดูดิ โหดไปไหม ยังไง อุ้ยโหดนะ โอ้โห อุ้ยเขาฟรีเกมง่ายเกินไปเปล่า โอ้ 2,000 เบ็ดร้อยนะคะ บอกเลยว่าโหดเกิน 4,800 มา เขามานี่3 2 1ไป บอกเป็นปังไฟพญานาคกระโดดไป12ฟรีเกม แตกหนักหรือเปล่า120ผ่านไป ทำไมอันนี้มันเกลือจังวะ โอ้โห อันนี้มันเกลือ เออ ได้อยู่เออได้อยู่ อันนี้ได้อยู่เออ เฮ้ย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 ฟรีในฟรีปะเนี่ย เย็ดโดฟรีในฟรีอีกบัตรนี่โอ้ โอ้ย เข้าถูกเวลาจริงๆถูกเบ็ดร้อยมาก มา โอ้โห อุ้ย โหดโหดโหด โหดโหดโหด ไปไปไปต่อยาวๆ โอ้โห โอ้โห โอ้ยเอาดิ ยังไงโอ้โหเอาดิ โหดโหดโหด 3,600 4,400 มา 30,000 กว่าแล้วท่านผู้ชม อาปากค้างไว้ก่อนแต่โคตรโหดอะ โอ้ โหดเด้อโหดเด้อ โหดเด้อ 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 3,000 โหดเด้อปะนี่โหดเด้อ 2,500 โหดเด้อ อุ้ยยังโหดอะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห 45,000แล้วอะโหแตกโคตรโหดอะ หมดคำจะพูดคือแบบมันดีเกินอะมันเวอร์ไป หรือมันบั๊กวะเนี่ย ป๊อดมันก็แตกง่ายคักแน่เลยพี่น้องมันต้องมาลองหรอปะ แตกโหดเกิน 200ไอ้ยาฝีในฝีเด้อพอแล้วแตกนักพอแล้ว จงไว้คนอื่นแน่ หูเรื่องว่ะ มาสปินสุดท้าย พอ 22,000 โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้พอก่อนนะโอ้โหอย่างโหดอะดุเดือดมากแตกไม่หยุดแถมฟรีในฟรีอีก ไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมกำไรก็โคตรคุ้มอะใครที่อยากจะลองก็มาลองดูได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะขอตัวลาเหมือนเดิมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย